สวัสดีทุกคนในวันนี้ก็อยู่กับช่อง ThatsTapthai ในเกม Roblox กันเนาะซึ่งในครั้งนี้ทัพไทยจะพาทุกคนมาเล่น SCP-3008 กันซึ่งเป็นแบบที่มันก็ดังพอสมควรเนาะแล้วก็เขาจะให้เราเนี่ยสร้างบ้านแล้วก็พอตอนกลางคืนเนี่ยมันก็จะมี SCP เนี่ยขยับได้เนาะเราก็ต้องหาบ้านเราจะสร้างบ้านด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ในการที่จะหลบ SCP ก่อนที่จะถึงตอนกลางคืนซึ่งตอนกลางคืน SCP มันก็จะขยับได้ ซึ่งทัพไทยเนี่ยก็จะเจอทำเลที่ตัวเองต้องการแล้วก็คือตรงเสาตรงนี้เพราะว่าทัพไทยจะชอบบ้านทัพไทยจะชอบสร้างบ้านตรงเสาอะ แต่สิ่งนั้นคือวิธีการขึ้นมันขึ้นยากมาก โอเคขึ้นได้แล้ว ทัพไทยชอบสร้างบ้านบนที่สูงๆนะคือแบบมันจะเป็นทำเลที่แบบดีมาก เดี๋ยวไปกะว่าจะสร้างบันไดดีกว่าเพราะว่าแบบบันไดนี้คือเราจะได้ขึ้นมาง่ายๆไง จะได้ไม่ต้องแบบมานั่งขึ้นทีละชั้นแบบนี้อยู่แม่งขึ้นยากชิบหาย สร้าง บันไดนี่แม่ง โอเคได้ ตอนนี้เอาไปก็ได้ทางขึ้นที่มันง่ายๆขึ้นเหมือนเดิมมาเนาะโอเคเดี๋ยวไปจะสร้างเอาไม้ตรงเนี้ย มาทำเป็นฐานบ้านละกัน แต่บางทีเราก็ใช้ชีวิตแต่ไม่สูงสิงกับใครแต่บางทีก็อาจจะมีคนมาเผือกชีวิตเราก็ได้ อย่านะมึง ไปอยู่บ้านตัวเองไป เท่านี้แล้วไปก็ได้อาหารตุนมาเยอะอยู่นะ เดี๋ยวกะว่าจะสร้าง ฐานเพิ่มทางสร้างฐานให้มันใหญ่ๆเลยแล้วกัน กูไม่ให้มึงขึ้น จะเสร่อขึ้นมาไม่ได้ <laughs> ไม่อยากให้เขาขึ้นมา ขึ้นมาแล้วน่าจะเป็นภาระมากกว่าที่จะเป็นแบบมาช่วยเรานะ อีกอย่างนึงมาขอเด็กอาหารกูไม่ก็ไม่รู้ ทางขึ้นนี่ดูขึ้นยากกว่าเดิมนะ เดี๋ยวพยายามจะเอาไม้เพิ่มนะ โอ้ทุกคนตอนนี้มันก็ค่ำแล้วเนาะ เป็นคืนที่4แล้ว แต่ไม่เป็นไรหรอกคืนที่4นี้แบบกระโจกมาก โอเคไป ตอนคืนเราก็ยังจะสร้างบ้านต่อเพราะว่าเราไม่กลัว หาไม้หาไม้หาไม้ โอ้โหตะไคร้คือตอนนี้คือ energy ตะไคร้อ่ะใกล้จะหมดแล้วนะ เดี๋ยวเราต้องเติมพลังงานก่อน มี SCP นะว่าไหมSCP นี่คือดูไม่ค่อยมีเลย เดี๋ยวอภัยตอนเช้านี่กะว่าจะไปเอาไฟเอ๊ะไม่ต้องสิเอาไปตอนนี้เลยก็ได้นะ SCP แม่งไม่รู้อยู่ไหน โอ้ไฟนี้ถึงจะเป็นไฟเล็กๆแต่ว่าก็สว่างนะ แต่คือแบบไม่เจอเลยไม่รู้มันไปหายไหนหายไปไหนหมด หรือว่าเป็นคืนที่4วะ SCP มันก็เลยน้อย ไม่น่าเกี่ยว แต่คืนที่5นี่เราก็มารุ้นกันนะว่าจะเกิดคืนบลอดไนท์หรือเปล่า ตอนกลางคืนแล้ว รู้สึกว่าถ้าคืนแรกๆเนี่ยกลางคืนมันจะไม่ค่อยนานแต่ว่าต่อไปก็รู้สึกว่ามันนานอยู่ดีแหละ เกมนี้เนี่ยมี game pass สำหรับคนที่ดูเวลาไว้นะก็สามารถจะดูเวลาได้ตอนเช้ากลางวันอะไรเงี้ยดูได้หมด ประมาณ7หรือ8 Robux ปะจำไม่ได้แล้วแต่ว่ามันก็คุ้มอยู่นะแต่ว่าสำหรับไพ่อะไม่จำเป็นต้องซื้อหรอก SCP ไปไหนหมดวะ ไม่เจอเลยเนาะว่าไหม เพราะว่าเราควรจะ create waypoint ไว้นะจะได้อะเวลาแบบเราหลงอะไรอย่างงี้จะได้อะหาบ้านเจอ เฮ้ยตอนเช้าพอดีเลย โอเคถึงบ้านแล้วทุกคนเดี๋ยวเราไปกับว่าจะไปเอาอะไรวะเอาอาหารไปวางก่อนจากนั้นก็เริ่มหาไฟแล้ว มันจะวางไอ้โมโซกระตางวางบนพื้นนี่นะอาหารจะเป็นระเบียบมากวางบนพื้น โอเค ไปหาไฟมาแป๊บ เอาไหมเพิ่ม แต่บ้านเราเนี่ยแปลว่ามันก็ใหญ่พอตัวนะมันต้องสร้างอีกแล้วมั้งก็ได้ ไปสร้างพวกกำแพงอะไรนี่มาตกแต่งบ้านดีกว่า หาอะไรเป็นรั้วดีวะ บันไดเหรอ บันไดก็น่าสนใจนะ แต่เพื่อความสบาย เราจะต้องสร้างทางให้แบบมาหยิบบันไดง่ายๆด้วย มาทำบันไดเป็นรั้วดีกว่า คืนบทไหน บทไหน มันจะเป็นคืนที่ยังไงวะ SCP มันจะแบบฉลาดแล้วก็ตีแรงขึ้นด้วย แต่อย่างที่เรารู้กัน Tapthai ไม่กลัวแน่นอน ยังไง SCP มันก็กระโดดไม่สูงขนาดนั้นหรอก SCP อ่ะ เวลาเกิดคืนบทไหนอ่ะ มันจะพยายามหาทางลัดลอดเข้ามาแบบหาทางที่แบบจะขึ้นมาให้ได้ ขนาดเสียง excuse me นี่ยังไม่มีเลย ไม่เรื่องกับว่า SCP อยู่ไหนหมด โอเค พักเบรกกินข้าว ให้เยอะมากเลยอ่ะ ให้อันนี้ให้ทีนึง35นะ โอเคอยู่ อันนี้มันก็พอแบบรอดไปได้อยู่เนาะ แต่ไม่เป็นไร ก็แค่จุดเล็กๆน้อยๆมันเป็นคลื่นบทไนท์อ่ะทุกคน มันอาจจะนานอ่ะนะ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่า SCP มันจะตีแรงขึ้นหรือเปล่านะ <laughs> ตีแรงขึ้นหรือเปล่า แต่ว่าที่ไฟแน่ใจแล้วก็คือแบบบทไนท์ SCP มันจะเห็นเราแบบโคตรไกล แล้วก็มันก็ฉลาดมากเลย คือมันสามารถที่จะแบบหาทางที่แบบขึ้นไปได้ มันแบบ มันมีสมองอ่ะ เหมือนมันฉลาดขึ้นอ่ะในคืนนี้ บอทน้อยนี่ คือมันจะแดงเนาะโอเคเช้าพอดีเลย รู้สึกว่าคืนที่10เนี่ยก็จะเป็นคืนบอทน้อยเช่นกันไม่แน่ใจนะ เฮ้ยเดี๋ยวต้องไปหาบันไดเราเลย บันไดมาต่อเป็นทาง โอเค โอ้แม่ง วางยากมากไอ้บันไดนี้แม่ง โอเค วางแล้วสักทีหนึ่งแม่ง ไม้แหละดีแล้ว จะเรื่องมากทำไมวะ ไม่ นี่ เฮ้ยมีคนผิวปากไว้แฮะ โอเคถึงเวลาแล้วที่ไปจะกินอาหาร เดี๋ยวถ้าไปก็ว่าจะเริ่มตกแต่งบ้านแล้ว เริ่มจากเตียงนอนก่อนเลยเนาะโอเค อันนี้เราทำเป็นห้องนอนดีกว่า เป็นมันมีเตียงที่มีเตียงนอนแต่ว่าเป็นเตียงที่แบบมันมีเตียงนอนก็จริงแต่ว่าไม่มีใครเคยนอนเลยอีห่าเพราะ มันนอนไม่ได้ แต่ละคนก็เลยต้องขบต้องแบบเดินแบบขอบตาดำแทน มีโต๊ะไหนบ้างที่ไม่ได้ใช้วางอาหาร เก้าอี้ปะ ไม่ใช่โต๊ะ SCP ไปไหนหมดเนี่ยไม่เจอเลย แต่ไม่เจอก็ดีแล้ว ไม่อยากเจออะไร แต่พอมันไม่เจอแล้วมันดูไม่ค่อยมันเนาะ มีอยู่อย่างนึงที่มันน่าเศร้าๆกับเกมเนี้ยพอเรากะว่าจะออกไว้แล้วก็แบบเสียดายบ้านที่อุตส่าห์สร้างมา บางคนนี่สร้างแบบ 4-5 ชั่วโมงเนี่ยแบบต้องออกนี่แบบทำใจไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เสียดายบ้านนะบางที อุตส่าห์บ้านแบบสร้างมาสวยๆถ้าบ้านชุยๆนี่เพราะว่า
ปกติก็เป็นคนชอบสร้างบ้านสวยๆนะช่วยๆไม่ค่อยสร้างเท่าไหร่ก็มันดูแบบไม่รู้ดิมันอะไรที่มันดูแบบจืดๆธรรมดาไม่ค่อยชอบเลย อุ้ยเช้าไปเลย แม่งสิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่าแบบ SCP ก็คือเสียงตอนแบบเช้ากับกลางคืนเนี่ยแต่แม่งเสียงแบบ โคตรดังแล้วคือแบบทำแล้วไฟดุ้งหลายรอบมาก โอเคเดี๋ยวไปหาโต๊ะแล้วก็มาวางทีวี นี่โต๊ะนี้เลย แต่โต๊ะนี้แบบมันดูไม้ธรรมดามากเลยไม่สวย เดี๋ยวเราไปหาทีวีก่อนเนาะ แต่โต๊ะไปหาทีวีรู้สึกว่าไม่เคยเห็นเลยเฮ้ยทีวีแบบจอหนาๆมันก็ชอบอ่ะเฮ้ยนี่เจอแล้ว มันมีทีวีแบบจอโค้งนะแต่ว่าไอ้จอโค้งไม่ต้องหรอก
จะว่าไปไอทีวีนี่มันไม่มีขาตั้งเหรอเออ เป็นทีวีติดผนังเว้ย เออทีวีบ้านกูอยู่อย่างนี้แหละ มันต้องหาโต๊ะมาตั้งทีวีหรือเปล่าวะ ไอ้โต๊ะใหญ่ๆอ่ะเออ แต่โต๊ะนี้มันก็ใหญ่พอแล้วนะแต่ว่าแบบมันดูคลาสสิกมากเลยโต๊ะนี้ ไม่เป็นไรช่างมัน นี่ วางไว้ตรงนี้ดีกว่าส่วนทีวีเราตั้งแบบตรงๆอันนี้ไปเลยดีกว่าเพราะแบบ อันที่เราตั้งลอยๆเนี่ยมันดูไม่ธรรมดาเนาะ แต่ว่าไปทีวีนี่ควรมาทางนี้หน่อย เออแบบนี้แหละพอได้ละ โอเคทุกคน Tapthai กะว่าจะพอแค่นี้แล้วเพราะว่า Tapthai เนี่ยก็อยู่ กับเกมนี้ประมาณเกือบชั่วโมงกันเนาะเออ ก็ตัดไปตัดมาเหลือประมาณ10กว่านาทีนี่แหละเอออาจจะเลยไป20ก็ได้ ก็ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบเนี่ยก็ช่วยฝากกดไลค์กับกดติดตามให้ Tapthai เนาะสำหรับคลิปสำหรับวันนี้ Tapthai ก็กะว่าจะพอแค่นี้แหละ บ้านเนี่ยก็เริ่มออกมาโอเคเนาะ Tapthai ก็ไม่ค่อยเสียดายบ้านหรอกเพราะว่า เป็นธรรมดาที่เราต้องออกไปเนาะเออ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แหละไปละจ้าบ๊ายบาย